ครับ อุตส่าห์เสียบยอดเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ตอใหญ่ๆอย่างนี้ ปรากฏว่าทาบกิ่งเพื่อที่จะเอาไปปลูกไม่ออกรากซะอย่างนั้น มีวิธีการแก้อย่างไรไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นตอที่ผมทำการเสียบยอดเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์เอาไว้ประมาณ แปดเก้า อย่างนะ ก่อนที่จะตัดเนี่ยมาดูแล้วเล็งๆดูแล้วว่าเอเหมือนว่ารากเขาจะไม่ค่อยออก ก็เลยต้องแกะดูหน่อยครับวันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดขืนตัดไปปลูกเลยแล้วรากเขาน้อยเนี่ย โอกาสรอดมันก็จะน้อยเสียดายเวลาที่ทำมา พอเปิดออกดูครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ถ้าหากว่ามันไม่มีรากเราจะได้แก้งานได้ อันนี้ก็คงจะต้องแก้แหละครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย เอ่อ รากที่เราเสริมเข้าไปเนี่ย ตอนนั้นเรามีต้นตอนะครับ ที่เอามาทำเสริมรากเนี่ย ขนาดเล็กมาก แต่ก็ฝืนทำไป มันก็ติดครับ แต่บางส่วนมันก็ไม่ติด ดูเขาก็มีรากฮะ เห็นราก ถามว่ารากอย่างนี้กับตอขนาดนี้ ถ้าขืนฝืนเอาไปปลูกเนี่ย เกรงว่าต้นตอที่ติดเนี่ย มัน มันแค่ สองสามต้น เกรงว่าเขาจะเลี้ยงต้นตอใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ไหว เพราะฉะนั้นก็มีวิธีแก้ครับ ไปเอาตอมาใหม่นะครับ ตอที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาเสริม แต่คราวนี้คงต้องเล่นของแข็งแล้วครับ ต้องใช้น้ำยาตัวช่วยของมิสเตอร์ชลนะครับ ใส่เข้าไปงานนี้ สงสัยจะต้องเจอดีนะ เพราะไม้บางตัวเขาดื้อเขาไม่ค่อยออกราก เอ่อ บางทีเราทำเนี่ย เราก็อยากจะทดลองว่า เอ ถ้าสมมุติไม่ใช้ตัวช่วยเนี่ย ไม่ใช้สารเร่งรากเนี่ย เขาจะออกไหม มันก็ออกครับ แต่ว่าได้ผลไม่เต็มร้อย ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ บางที เอ่อ ไม่ได้เก่งจริงฮะ แต่อาศัยเจ้าช่วย <laughs> ก็ทำไปครับ ได้ประสบการณ์สนุกดี อันนี้ก็เอาตอมาทาบกับแผลแล้วก็ตัดให้ขนาดพอดีกัน แล้วก็ฝานให้เป็น แผลมันแนบชิดสนิทกันประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าหากไม่เข้าใจก็ดูภาพเอา เพราะคนอธิบายเองก็บางทีก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจนะของพนี้ ถ้าไม่เห็นมันก็ทำไม่ถูกนะ ก็ตอหนนี้ก็เป็นตอที่ใหญ่ขึ้น เพราะตอนนั้นน่ะพูดง่ายๆ ตอนที่อยากจะทำมันมีอะไรก็ทำไป เขาเรียกร้อนวิชา ว่างั้นเถอะ <laughs> ผลที่ออกมามันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็ยังอุตส่าห์ติดให้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าดีกว่ามันไม่ติดเลย แต่ถ้าเรารีบตัดไปนี่ โอ้โห โอกาสยากที่จะได้นะ ได้ต้น ก็หนนี้เราก็จะเสริมไปอีกสามต้นนะ ขนาดก็ใหญ่ขึ้นหน่อย ช่วงที่เราทำตอนนั้นน่ะ มันมีเท่านี้ก็ใช้เท่านี้ไปก่อน ตอเล็กนิดเดียวที่เอามาทำคราวที่แล้ว ก็ฝานครับ ฝานบาดแผล ให้เรียบครับ จริงๆแล้วเขาบอกให้ปาดทีเดียว โอ้ แต่มือไม่นิ่งพอมันก็ไม่เป็นไร ตบแต่ง เดี๋ยวก็มีตัวช่วยครับ ถ้าแผลมันไม่สนิท เราก็อาจจะใช้วิธีการบังคับเขาโดยการรัดด้วยสาย cable tie มันซะเลย ก็ได้เหมือนกันฮะ บางทีถ้ามือเรายังไม่นิ่งพอเนี่ย แผลที่เราปาดมันไม่เรียบเนี่ย ก็ใช้ได้ พอเรียกถามว่าที่สำคัญเอ่อทำให้แผลมันสนิทกันก็เท่านั้นเอง แล้วบาดแผลเนี่ยให้มันชิดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะเนี่ยอย่างเสียบเนี่ย ก็เสียบเข้าไปก็ให้มันเบียดไปทางใดทางหนึ่งที่ที่ของแผลต้นต้นต้นใหญ่นะครับ ต้นที่เราจะเอาไปทาบ เพราะว่าบริเวณที่เขาจะติดมันก็จะติดง่ายขึ้นนะเนี่ยฮะผมดันไปอยู่ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งของบาดแผลนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่เขาบอกต่อๆกัน แต่ก็ได้ผลนะ เพราะว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องฟังกันดูผู้รู้ก็เป็นเรื่องธรรมดา หลังจากนั้นก็เพื่อบีบบังคับเขานะ เพราะมันงานแก้นะบาดแผลที่ต้นเขาเนี่ยพรุนไปหมดแล้ว <laughs> เราก็ต้องใช้วิชามารโดยการใช้สาย cable tie นี่แหละ รัดให้เขาแนบชิดสนิทกันเลย หมดเรื่องหมดราวไป ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เป็นทางทางเขาเรียกแนวทางแก้ไขนะครับ อย่างเงี้ยเขาติดแน่ๆ ก็เล่นไม้ตายไปเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการทาบครั้งแรกอะผมจะไม่ค่อยใช้สาย cable tie ไปบีบบังคับเขาหรอก เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาติดต้นมันมันมันจะไปทำให้ การเจริญเติบโตของต้นเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรก็ต้องมาตัดเอาทีหลังอีกเป็นเรื่อง ที่จะต้องใส่ใจนิดนึงนะแต่ถ้าสมมติว่าลำพังเนี่ย เราไม่ใช้สาย cable tie ไปรัดเขาถ้าฝีมือเราฉกาจฉกรรจ์ปาดครั้งเดียวแล้วแผลมันเรียบชิดสวยเลยเนี่ย เวลาพันพลาสติกไปเนี่ยมันก็ติดอยู่แล้วล่ะครับแต่อย่างนี้คืองานแก้บางทีก็ต้อง ต้องบีบบังคับขู่เข็นกันหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดา <coughs> หลังจากนั้นเราก็ ตรวจดูให้ชัดเจนครับว่า ด้านข้างใต้เนี่ยที่เราคว้านตัด ทางเดินอาหารของ เอ่อ ต้นแม่ไปสู่ยอดเนี่ย แผลเขาเชื่อมมีการเชื่อมติดกันหรือไม่ ถ้ามีการเชื่อมติดกันเนี่ยเขาก็จะส่งอาหารไปเลี้ยงส่วนยอดได้ก็ตัดตกแต่งให้ดีนะขูดเนื้อเยื่อเจริญออกให้หมด ก็เอาพลาสติกครับ ผมตัดภาพมาตรงนี้ก็คือ หลังเอาพลาสติกมาห่อเลย พลาสติกขนาดใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวที่เราผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปเนี่ย ก็รัดครับ ก็ ตรงนี้เพื่อความรวดลับรวดเร็วนะ ก็อยากให้เห็นภาพกันไวๆไม่ต้องมานั่งดูกันนานๆเพราะคลิปบางคลิปมันยาวเกินไปเนี่ย คนดูก็เบื่อก็เซ็งก็เป็นเรื่องธรรมดาก็อธิบายเอาแล้วกันนะฮะ ทีนี้ก็ที่สำคัญ รัดให้แน่นนะครับเพราะว่าถ้ารัดไม่แน่นเนี่ยเปอร์เซ็นต์การออกรากเขาก็จะต่ำ ก็รัด เท่านี้แหละครับเป็นงานแก้เดี๋ยว ในลำดับต่อไปเนี่ย อี พี ต่อไปเนี่ย ก็ เราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เราแก้งานไปแล้วเนี่ยมันได้ผลมากน้อยแค่ไหน แต่วันนี้เนี่ยต้องการเสนอให้เห็นว่า ถ้าหากว่าเราทาบกิ่งไปแล้วเนี่ย แล้ว มันไม่ออกรากหรือออกรากน้อยเนี่ย แล้วถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆเนี่ยเราจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไร ก็ทำแบบนี้แหละครับแก้ไขด้วยการ เสริม ต้นตอ เสริมรากเข้าไปอีก ก็ คิดว่าหลังจากเสริมตรงนี้เข้าไปแล้ว รากเก่าที่เขามีอยู่มันก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ก็มีแนวทางอย่างเท่านี้ครับก็ แบ่งปันกัน สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอแต่เพียงเท่านี้ก็สำหรับท่านที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ